สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับวัยรุ่นเมกานัวเนียออฟโรดนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปพา Isuzu V-Cross 4x4 หัวเดียวนะครับผมเที่ยวป่าชมวิวชมธรรมชาติกันดูนะครับผมว่าวิวธรรมชาติแถวนี้มันจะเป็นอย่างไรครับผมก็ ติดตามชมกันดูนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผม ถ้าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครอส ที่ถูกท้าทายมาว่าต้อง บวกกันหน่อยนึงก็ไผ่ ปึ๊บ มาแล้วผมมาแล้วครับผมอีกหนึ่งคัน ข้างล่างเป็นยังไงบ้างไม่รู้ เบิร์ดมันโหดเลยครับมาแล้วครับ มาแล้วเบิร์ด V-Cross ครับผม V-Cross น้องเบิร์ด คันนี้คันเดิมอีกแล้วครับผมที่ว่าไอ้คันชักกระส่งเพิ่งขาดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมคันนี้ โคตรโหดเลเวล10ครับ โอ้ยเฮ้ยเชื่อมันทีเดียวอ่ะเป็นไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่บุญเฮ้ยพี่บุญถึงก็แบบอยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยพี่บุญ ป่ากล้วยเอ้ยกอไผ่2ครับกอไผ่2หลุดไล่นะสวยมาแล้ว ชิกโลกคันแรกมาแล้วครับผม วันนี้ วิบากค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับผมได้บันเทิงกันตลอดทางครับวันนี้ วิบากเกลื่อนครับ ลงไปดูครับคันต่อไปครับ น่าจะเป็นน้องเบิร์ดนะครับผมน่าจะมีการยัน แคลงกันเกิดขึ้นหรือไงผมเดี๋ยวผมลงไปดูหน่อยครับผม น่าจะแบบ เรียบร้อยครับอานุภาพพลิกโลกของเรา ผมขออนุญาตซูมวิวข้างล่างครับโอ้โหสวยงามครับ วันนี้เห็นอ่างปึ๊บ อ่างครับผมเราตัดไปดู รถกันต่อไปทางวันนี้มันค่อนข้างแห้งนะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรวันนี้ เรียบร้อย นะครับเจอครับเจอน้องเบิร์ดนะครับผมเจออานุภาพพลิกโลกครับแล้วพรุ่งนี้ โอ้ มาแล้วครับผม แล้วผมเดินลงมาจากข้างบนประมาณกิโลนึงอะ แต่ว่าร่องค่อนข้างลึก โอ้ผมเข้าใจเลยว่าทำไมของผมมันถึงกระดอนเมื่อกี้ ครับ เบิร์ด สู้ที่มาใจมันได้นะ เฮ้ย นี่จะ 2-3 เทคแล้วครับมันติดใต้ท้อง โอ้โหมันดันแบบ อนุภาพพลิกโลกครับผม ไปแล้วครับผม โอ้ทีเดียวผ่านเว้ย ระยะชูดมันไม่พอเมื่อกี้ โอ้ไปแล้วครับ
กระโดดดีจริงๆวีคอร์ส
ไม่
รอด้วยรอด้วย
ใช่เมื่อกี้ระยะชูดมันไม่ถึงไปเลย ไปเถอะ
ขึ้นรถสจไปเลย
ไปแล้วครับ จังหวะไม่ได้ อ้าว
เดินเดียวกันเลยส่งหน่อยๆออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายเลย
จังหวะไม่ได้ครับผมเนินป่ากล้วยเมื่อกี้เลยต้องไปขยับก้อนหินรองล้อใหม่ ไปแล้วเบิร์ดไปแล้วครับผมโดนไป 4-5 เทคลูดไปเลยครับผมใต้ท้อง